อ่าสบายดีแม่ตู้ขน้อยแสงดาวมาจากลาวทีวีแคนาดา และก็ของวิทยุของคนลาวโทรอนโตนำเจ้าแม่ตู้อ่ามื้อนี้มาเฮ็ดหยังเนาะมาซอยลูกซอยหลานบ่เจ้า
ซอยลูกซอยหลานขายของขายเครื่อง
อ๋อ เจ้าแล้วอ่าแม่ตู้มาแต่บ้านใดเนาะ
มาแต่ Philadelphia
อยู่ไสเกาะ
Philadelphia
Philadelphia แล้วคันอยู่เมืองลาวในบ้านเฮาอยู่ไสเนาะ
โอ้อยู่บันบกน้องไห้บันดูพุ่นน่ะ
หนองคายบ่
บันบกอยู่จำปาสัก
โอ้จำปาสัก <laughs> ขอโทษหลานหลายเพราะว่ามาแต่น้อยบ่ค่อยรู้จักหยังอ่าฮะแล้วมื้อนี้อ่ามาทุกๆปีบ่ป้า
ทุกปี
อ่าได้ขายดีบ่เจ้า
ขายดีอยู่
อ๋อโอเคแล้วอยู่นี่รวมหมดเขาเจ้าเฮ็ดบุญจักมื้อแล้วก็จักคืนเจ้า
อยู่นี่บ่
เจ้า
เออบางส่วนประเทศสองมือตี
สองมื้อและจักคืน
สองคืนแต่ปีนี้เพิ่นเฮ็ดจักมือแม่บ่บ่ฮู้
อ๋อ บ่ฮู้แม่นบ่อ๋อเจ้านั่นน่ะขอโทษป้าซื้อหยังเนาะ
โอ้ซื้อแก้วคนปทุม
ซื้อแก้วโอเคแล้วอยากฝากข่าวให้ทราบพี่น้องลาวทั่วโลกบ่ผ่านลาวแคนาดากับวิทยุของคนลาวนครหลวงทอรอนโตเจ้า
โอเคฝากความไปทอดคือถึงเบิดสุขุทุกคนนั่นล่ะพี่น้องลาวเบิดทุกคนที่มาอยู่อเมริกานี่ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน
เจ้า เจ้า
ให้โชคดีมีแต่ความสุขความเจริญเบิดสุขุทุกคนแล้วพวกชาวลาวของเฮา
เจ้านั่นก็ขอบใจป้าหลายๆที่ให้เวลาครับลาวทีวีแคนาดาเนาะแล้วก็วิทยุของคนลาวนครหลวงทอรอนโต
อ่า
อ่ามาเยี่ยมมาหยาบกับมาเยี่ยมยามวิทยุของคนลาวเด้อเด้อเจ้าอ่าขอโชคดี
โอเค บ่เป็นหยังก็ขอบมกขอบใจหลายเบิดทุกคน
เจ้า อ่าฮะ
ขอบใจลูกพร้อม
เจ้าเจ้า